Oh. นะครับก็ทดลองเปิดเพลงเรื่องลิขสิทธิ์จะได้รู้ว่าโดนไม่โดนนะฮะแล้วก็มาพบกับแม็ดกระชับมิตรขเขมรไทยครับช่องนี้มีคัสซึมะดูอยู่คนเดียวนะครับสวัสดีกับคุณท่านขั้นคัสึมะนะครับเชิญชมได้เลยครับ ทีมชาติไทยพระคำมนครับสารารับเชิญพิเศษนะครับท่านคาสุมะเล่นสิบนาทีนะก็จะได้ถล่มให้มันมอนเท้านิดหนึ่งนะฮะท่านคาสึมะก็ดูวิธียิงของของพี่ละกันดูที่มันยิงแบบไหนนะฮะดูที่จะโดนกี่ลูกนะคำินที่สารตั้งชื่อใหม่นะเนี่ย ทำเสื้อใหม่อะไรใหม่หมดให้เป็นดารารับเชิญของเราโอเคลุยเลยครับผมแ็บพิเศษครับแ็บพิเศษเป็นตัวระบายอารมณ์กับคอมเมนให้ให้เราผ่อนคลายผ่อนคลายความเครียดเดี๋ยวค่อยเจอของจริง นี่คือตัวตัวจริงเปลี่ยนชื่อหมดเรียบร้อยโอเคดูบรรยากาศนะครับท่านคัตสึมะเออเดีย๋ยวไม่ทันแค่นีีก่อนแล้วันกดไปเลยท <everyone>. ่านเดี๋ยวไม่ทันอันนี้มาสุาทีดูดถล่มถล่มมัน Sure. the referee gets the game underway and just listen to the crowd. the support for both teams is tremendous. let's hope for an equally entertaining match. a real buzz around the ground created by the supporters. a fantastic atmosphere. great sense of expectation from both sets of fans who will emerge victorious. the ball and went for goal with a great run into the box sadly for him the shot didn't match the dribble it's it. a tiny opening which could settle some of the nerves into beginning to show up there. It's a major boost to the score at this stage of the game. The ball here. Now they're keeping the ball nicely. They're the defense showing that into the gap of years. the He's, he's in the box. Oh, you're very lucky. Four ball intercepted. Come here, little Passing between the two of them. <laughs> <laughs> Don't <And they laughs> oh, There has to be something <laughs> <which is laughs> attack you <girl laughs> yeah. they're going to stay in this match. สุดเลยเรียบร้อยเนี่ยกจัดเส้นกันเน้มาหาเส้นแล้วก็ไปค่อยๆ่อยๆ่อยแล้วากเยครับลูกทีอมาแล้วอะไรวม็กีนเรือนันนี้เมิี

สองสูนยเล่เต้นว่าไม่พอใจไม่พอใจนี้วโบนสามศูนย์เรียบร้อยอันนี้มันหลุดมันหลุดล่งล่อแล้วไม่ต้องหักกล,ลับแล้วอัดเลยอัดเลยเป้เห็นยังอัดไม่เลี้ยงเป้บอกเลยสามด้วย

เรียบร้อยสีเนี่ยครับกับสีสูดครับ้าสูตสองป่างงไปสีสูดแล้วครับสีสูดแล้วครับสมอยแข็งมาก

าดบ่อย่อยวะยังไม่พอใจเ็เซตวยไม่เเด็ดขาดถ้าเจอพวกสเปนเยอรมันนี่แม่จะร็อไทีเดตัวกแก่อย่าลวาขทัวร์เรีบเพชรดูพาทัวร์แล้วเข้าสุดตูดสายปาดดินร้อโอ้โหไม่ได้เว้ยติดว่ะ่ายสองเร้า

อันนี้ไม่น้องสูรแล้วโอ oh! ้โหจริงในมากฝรั่าาางาอะไรวะกขึ้เป็นแค่ขมิ้นเป็นแค่ขมิ้นอย่างนี้เลอาานพี่ใส่าากระดานที่นอีกเซ็งมาก เซ็งเว้ยแล้วมึงวิ่งน้ำบาดาลแน่มึงมึงก็โดนแล้วอย่างเงี้ยหลุดโล่งๆเงี้ยไออันนี้ไม่ต้องหักกันแล้วมันโล่งเลยเห็นไหมแล้วก็เฉียงแล้วอัดเลยอันนี้คือหลุดแล้วไงไม่เหลือไม่เหลือกองหลังแล้วแหละแล้วก็ยิงได้หมด

โงเไว้เป้ใได้สับแล้วมั้อัดเข้าไปเรียบร้อยไม่เข้าเอ้ด้สับแล้วบอกเลยสับเป็นหมูสับเลยนึงไอ้แมงเล็ตีนเต็มสตีนอีกทัเแขนโดนตะดุมโอเคได้มาเจ็ดศูนย์

as you'll notice of the player of both these sides is the support for the man in possession always providing no. options always a man yeah, of เข้าไปยังไงวะดูดิโ้เอาไว้เด้งเข้าเด้งกองหลังเขมเข้าไปเยวะเอออมไเออนี้สวยเขม่เเขมีข้าไปเข้า

ซาเรียบร้อยข้าวสนีเลขสวยเออจบทุกลร่้วข้าวสก็ดัเลยชุดดวัตเจ๋งเขาดูสกเหนเก็บวันเกันเมืยเนี่ย ยังลงไม่ได like like ้นะคุณเร่งเร่งเขม่นเข้าไปเลยครับสูตรอย่างเดียวตอนนี้สูตรควสูตรอย่างเดียวแล้วกูณคุไม่ไม่ยิงวิธีอื่นแล้วตอนนี้สิบลูกไปใช้สูตรเลยตอนนี้ลงไม่ได้นะสูตรนี่จะอ้วงนะ

เลขสวยไว้สิบสูงได้สักหนึ่ว่าขอสิเอ็ดไปเลยไหมอย่าพุ่เป่าด้รู้ปรการแล้วสูนจะสูนย์จะส่งอ้ยไอ้ไรวะมันนเอไม่ได้เวย ก็ถือว่าก e ็ถือว่าโหดพอล้สูงี่ลูกี่ลูกก็สูงเละยไว้ลูกนี้ถุดแล้วถ้าลแล้วไม่ต้องสูเฉียงเดินยิงกดทิศทางประมาณเนี้อันไหนหลุดแล้วนะไม่มีกองหลังแล้วนะ เฉียงกันเลยอันดับแรกนะเฉียงปั๊บกดยิงกดทิศทางตู้เรียบร้อยอันนี้อันนี้ก็เฉียงเหมือนกันนะเออเนี่ยเฉียงกดยิงทิศทางป้างแล้วไปเรียบร้อยขายขาด <c oughs> อ่าอันนี้อันนี้ไม่เข้าเดี๋ยวนุ่ยออดนยังไงเนี่ยครับขังกลับตรงๆหมาเส้นป้างแล้วไป ตปางเยบร้อยมันจะมีจังหวะ่บางทีมันก็หลุดบางทีมันก็หลุดเข้าไปเอาแม่งมีแค่นี้ดีวกว่าบางทีก็สิบลูกให้คุณดูแค่นี้สตีนโอเคเป๊ะอ่ะดูประมาณนี้แล้วกันช็อตอัลตาเก็บยี่สิบห้าข้อสอบสิบเอ็ดโอเคสวัสดีครับ